สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับผมนะฮะเพจคนเหนือครับยุทธภูมินามวงศ์ครับ มากับการไปเที่ยวชมนะครับวิถีชีวิตของพี่น้องชาติพันธุ์ ในภาคเหนือนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือนี่จังหวัดเชียงรายนี่นะครับก็จะมีชาติพันธุ์ ตั้งหลักปักฐานอาศัยอยู่ก็จำนวนสิบเจ็ดชาติพันธุ์นะครับแล้วก็ตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่ข่วงวัฒนธรรมของจังหวัดเชียงรายนะครับในงานมหกรรม ดอกไม้อาเซียนนะครับตั้งแต่มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมแล้วครับเนาะ ก็งานก็จะมีไปจนถึงวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในงานดอกไม้อาเซียนนั่นก็ยังมีข่วงวัฒนธรรมนะครับเพิ่งเราได้เยี่ยมชมนะครับวันนี้ผมพาท่านมาที่บ้านของพี่น้องชนเผ่าอาคานะครับหรือว่าทางบ้านผม จะฮ้องพี่น้องอาคาว่าพี่น้องอีก้อนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้ว ภาษาอย่างเป็นทางการที่จะเรียก ชนกลุ่มนี้ก็คืออาคานั่นเองนะครับพี่น้องอาคาก็มีอัตลักษณ์และก็มีความเป็นตัวตนมีความโดดเด่น ก็แตกต่างจาก ชาติพันธุ์อื่นๆนะครับอย่างวันนี้นะครับผมจะพาท่านไปชม รู้เรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นมาแล้วก็ อัตลักษณ์ของพี่น้องเผ่าอาคาครับ ก็ เราไปแอวชม ชาติพันธุ์พี่น้องอาคาที่นี่กันดีกว่าครับเชิญครับ ผมมาที่ชนชาติพันธุ์อาคาครับ อาคานี่เรียกอีกอย่างหนึ่งก็ว่าอีก้อนะครับซึ่งเป็นกลุ่มชนที่จัดอยู่ในเชื้อชาติทิเบตพม่า ฮ้องตนเองว่าอาคานะครับแต่คนไทยและก็ลาวนะครับมักจะฮ้องเป็นว่าเผ่าอีก้อนะครับหรือก้อหรืออาคาก้อนะฮะในที่ชาวจีนและเวียดนามเรียกชนเผ่านี้ว่าฮานีนะฮะอพยพเข้ามาในพื้นที่ของภาคเหนือนะทุกจังหวัดนะครับนานมาแล้วนะครับ สำหรับวิถีชีวิตของความเป็นอยู่ของพี่น้องอาคานะครับก็อาศัยอยู่บนพื้นที่สูง ยากกันนักนะครับใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในไร่ในนามากกว่าอยู่กับครอบครัวนะครับก็ ผู้หญิงชาวอาคาสามารถทำงานหนักได้เท่าเทียมกับปัจจัยนะครับและสามารถทำงานในไร่และก็ ในขณะที่กำลังแบกลูกน้อยไว้ไว้บนหลังได้ด้วยนะครับ อาคามีความเชื่อเรื่องจิตวิญญาณภูตผีปีศาจไสยศาสตร์และสิ่งเร้นลับนะครับ พิธีกรรมคำสอนที่ได้การ รับการปลูกฝังมาจากบรรพบุรุษและก็สืบทอด การปฏิบัติมาอย่างเคร่งครัดนะครับ แต่บางส่วนนับถือศาสนาคริสต์และอิสลามก็มีนะครับ ภาษาที่ใช้ขอใช้ภาษาคล้ายกับภาษาอาลาฮูและก็ลิซอนะครับซึ่งเป็นเพียงภาษาอู้นะครับบ่มีภาษาอักษรที่ใช้เขียนเป็นของตนเองนะครับ ก็ความโดดเด่นก็อยู่ที่ประเพณีโลชิงชานะครับ ซึ่งถือเป็นประเพณีที่ให้ความสำคัญกับผู้หญิงนะครับ โลประเพณีโลชิงชาแต่ละปีของเผ่าอาคาก็จะมีฝนตกลงมานะครับ ถ้าปีไหนเกิดฝนบ่ตกอาคาถือว่าบ่ดีนะครับ ผลผลิตที่ออกมาจะบ่งดงามนะครับ ในการใช้เวลาจัดงานก็โลชิงชาก็ประมาณ สี่ วันด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ชิงช้าใหญ่นะครับ ภาษา อาคาก็บอกว่าลาเชอมานะครับ เป็นชิงช้าใหญ่อาคา ภาษาอาคาก็ฮ้องว่าลาเชอมานะครับ เป็น ศาสนสถานที่เกิดขึ้นใน เทศกาลประเพณีโลชิงช้าของพี่น้องเผ่าอาคานะครับ แล้วก็จะใช้ประโยชน์เพื่อเล่นในเทศกาลประเพณีโลชิงจ้าเท่านั้นนะครับ หากบ่มีเทศกาลประเพณีโลชิงช้าแล้วจะบ่มีเล่นชิงช้า ซึ่งชาวอาคา จะให้การเคารพนับถือห้ามคนใดโล่เล่นนะครับ โดยเด็ดขาดในยามที่บ่มีเทศกาลประเพณีดังกล่าวนะครับ ความโดดเด่นของวัฒนธรรมของพี่น้องอาคาอีกอย่างหนึ่งก็คือลานวัฒนธรรมชุมชนนะครับ หรือว่าแดคองนะฮะ ลานท่องเที่ยวชุมชนของชาวอาคาเกิดขึ้นพร้อมกับการสร้างชุมชนนะครับ มีการฮ้องจื่อหลายอย่างนะครับ เช่นแดคอง กานา แดกาก็มีนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ มีความหมายถึงลานแอลของชุมชนนะครับ บุคคลภายนอกฮ้องลาน แอลนี่ว่าลานสาวกอดนะครับ อันเป็นความหมายที่บ่ตรงกับตาม บ่ตรงตามที่ชาวอาคาเข้าใจนะครับลานแอลของชุมชนนี่ อาคาจะใช้ประโยชน์ในการเต้นรำนะครับ เพื่อถ่ายทอดวิถีชีวิตและการประกอบอาชีพ โดยผ่านบทเพลงต่างๆนะครับ และก็เป็นลาน สอนบทเพลงให้กับชุมชนให้กับเด็กและกับผู้สนใจนะครับ การใช้ลานแอลชุมชนเนี่ย อาคาก็จะใช้ประโยชน์ในช่วงกลางคืนนะครับ ยกเว้นในคืนฝนตกหรือว่ามีคนตายในชุมชนจะบ่ใช้ลานสาวกอดแห่งนี้นะครับ ผมพาท่านมาดูการค้าการขายนะครับ ผลิตภัณฑ์ของพี่น้องอาคานะครับ โดยเฉพาะพี่น้องชนเผ่าอาคานี่จะมีผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นและสวยงามมากนะครับ โดยเฉพาะผ้าทอของพี่น้องของอาคานะครับ เป็นผ้าลายปักผ้าทอมือนะฮะ แฮนด์เมดนะครับ ซึ่งมีคุณค่านะครับ แล้วก็ มี คุณค่าทาง การสืบสานวัฒนธรรมของพี่น้องอาข่าและคุณค่าทางเศรษฐกิจฐานรากของพี่น้องชนเผ่าอาข่าตัวเองวันนี้ผมจะพาท่านไปดูการค้าการขายผ่านสื่อออนไลน์ฮะซึ่งวันนี้นะครับความเจริญยุค สี่จุดศูนย์ Thailand สี่จุดศูนย์ นั่นนะครับก็ได้มีการเอาเครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีนะยุค ไอ ที นะฮะได้นำเครื่องมือเหล่านี้เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าและก็มีราคาถูกนะครับลงทุนบ่นักนะฮะนำเอามาใช้ประโยชน์ในการขายของนะครับซึ่งเดิมก็ขายอยู่กับตีอยู่กับบ้านอยู่กับชุมชนแต่ณวันนี้เนี่ยเผ่าอาข่านะครับได้พัฒนาเหล่านี้ก้าวหน้าไปยุคไอทีมากเลยครับโดยมีการค้าการขายผ่านสื่อออนไลน์คือการขายของออนไลน์นะครับโดยใช้สมาร์ทโฟนเล็กๆนะครับแล้วก็ใช้การติดต่อกับลูกค้านะครับแล้วก็สั่งซื้อสั่งขายปิดการขายผ่านระบบออนไลน์นี้ถือว่าต้องยกนิ้วให้กับเผ่าอาข่าครับที่รู้จักกันนำเทคโนโลยีนะครับมาใช้ประโยชน์ในการค้าการขายเป็นช่องทางการตลาดครับผม
มือ โอเค ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ มานี่มาโชว์หน่อยซิเจ้าของเจ้าของเสื้ออยู่นี่นะ โอเค แบบนี้นะเขาขายให้นะหนึ่งพันห้าร้อยบาท มันทำยากนะ แต่เขาขายให้พี่พกาเพนนะคะ อ่า เจ้าของขายเองนะ หนูแค่มาช่วยเฉยๆ มาช่วยเฉยๆ ให้เขาได้ขาย เพราะว่ามันเงียบเนาะ โอเคหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ โอเคหนึ่งพันห้าร้อยบาท พี่พกาเพนแคปได้นะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ
เออมันเอามา
มีใครจะดูอะไรอีกไหมคะ ไม่งั้นหนูจะกลับบ้านแล้ว
啊，嘛这是老板
มาเจส
หมดหรือยัง
不，
อันนี้อะไรคะ อันนี้อันนี้
还了我赶紧看见。
อันยังมีอยู่อ่ะพี่บอกอ๋อตัวนี้ก็มีนะ
อ๋อยังมีอยู่ ใครจะดูเสื้อ ใครจะดูเสื้อคลุมอีกไหม
พันหกเหมือนกันค่ะตัวนี้
อ๋อ มีพันหกร้อยบาท ใครอยากดูตัวนี้หนึ่งพันหกร้อยบาท เดี๋ยวใส่ให้ดู ขอบคุณค่ะ พี่ผักกาเพนขอบคุณค่ะ พี่ได้ไปแล้วนะคะ ตัวนี้เหมือนกันค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาท ตัวนี้จะใหญ่หน่อย ตัวนี้สี่สิบสองถึงสี่สิบหกใส่ได้สบายสบายนะคะ
啊，有没有和就俺来碰啊？要哎要哎，
สี่สิบแปดหนูก็คิดว่าน่าจะพอดีเลย อ่ะ
我买没有嘛？
สี่สิบสองถึงสี่สิบหกนะคะ แต่สี่สิบแปดเผื่อไปอาจจะใส่ได้แบบพอดีเลย เพราะหนูใส่หลวมมาก หนูไซส์สี่สิบสองนะคะ หนูใส่หลวมมากเลย ด้านหลังค่ะ เสื้อโอเค เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นชัดไหมคะ ข้างหลังเห็นชัดไหมข้างหลังแบบนี้เลย ข้างหลังเสื้อเป็นแบบนี้นะคะ เห็นชัดไหมคุณพี่
มันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
เดี๋ยวถอนให้ดู ข้างหลังเป็นอย่างนี้ ถ้า โอเค ข้างหลังแบบนี้นะคะ ข้างหลังให้ดูใกล้ๆอย่างนี้ เป็นงาน handmade นะคะงาน
好好嘛，我怕嘞不，
handmade
嘛俺来他嘛，
หมดเลย
还把钱嘞。
งาน handmade เป็นผ้าทอนะคะ
ที่อ่ะแพ้ที่เขาเอาแต่
ด้านหลังแบบนี้นะคะหนึ่งพันหกร้อยบาท ใครรับ อ่า ใครรับแคปเลยนะคะ ใครรับแคปแคปหน้าจอเลย F มาได้เลยนะคะ ตัวนี้ ถ้าไม่มีใครรับหนูผ่านนะคะ ช่วยบอกเจ้าของเสื้อทำอะไรทำปลอกขาลาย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 เขี้ยวเสือให้ให้หน่อย อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะบอกอาผีเขาทำให้เนาะลายเขี้ยวเสือคือลายเมื่อกี้นะใช่ไหมโอเคเขาอยากให้ทำให้เขาด้วยนะ
啊皮，
ที่อ่าที่ซื้ออ่าลาย
我几张细节，几张细节，
เออทำ
要求
เออทำได้
嗯，
哦来，
ใช่ไหม
他们今年嘛啦，
ลายเขี้ยวเสือแบบนี้ใช่ไหมคะที่ผกาเพน
嘛有来劲啊嘛，
อ่า
你看见了，讲他家没？
ทำได้เนาะ
要了进没？
讲他家没？
到了嘛不干，
เห็นไหมคะ เห็นชัดไหมคะ
嘛嘛东西嘞。
โอเค อ่ะยิ้มหวานๆเลยพี่ ยิ้มหวานๆเขาจะถ่ายรูป
呃，二年好你几嘛个？
เขาจะแคปหน้าจอไว้โอเค
还个个，还个个你，
เจ้าของงาน
没个还个个你二年，
อ่า
二来二年个。
<laughs> โอเคนะคะ อ่า โอเค ถ้าถ้าแคปหน้าจอถ่ายเรียบร้อยแล้ว กดผ่านให้ด้วยนะคะ กดผ่านให้ด้วย ไม่งั้นอาผีก็จะยืนนิ่งอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนนะคะ <laughs> อยากได้ปอกปอกอะไรอะปอกขาลายเดียวกับเสื้อค่ะ สั่งได้ไหมคะ เดี๋ยวเสื้อตัวไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งไลน์ให้ดูเนาะ เดี๋ยวหนู เดี๋ยวส่งไลน์ให้ดูใน inbox นะคะ และหนูจะให้เขาทำให้นะคะ ถ้าที่เขาทำได้ โอเค
ก็อย่าลืมนะครับทุกท่านนะครับ ก็งานมีไปจนถึงวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ จะได้แล้วนะครับมาเที่ยวงานมหกรรมดอกไม้อาเซียน ก็อย่าลืมแวะมาที่ข่วงวัฒนธรรมในบริเวณงานตัวนะครับ มีพี่น้องชาติพันธุ์มาจำลองวิถีชีวิตอยู่จำนวนทั้งหมดอยู่ สิบเจ็ด ชาติพันธุ์นะครับ ซึ่งเป็นชาติพันธุ์ที่ตั้งหลักปักฐานอยู่ที่จังหวัดเชียงรายครับ ท่านมานี่แล้วนะครับ ท่านนอกจากท่านจะได้ชมความสวยงามของดอกไม้ได้สัมผัสอากาศที่หนาวเย็นแล้วนะครับ ท่านยังจะได้สัมผัสวิถีวิถีวัฒนธรรมกลิ่นไอของพี่น้องชาติพันธุ์ต่างๆ ทั้ง สิบเจ็ด ชาติพันธุ์ที่ข่วงวัฒนธรรมที่นี่ตัวนะครับ และตอนเย็นนะครับ ก็ยังมีวิธีการแสดงวิถีวัฒนธรรมแสงสีเสียงให้ท่านได้พักผ่อนในช่วงเทศกาลหน้าหนาวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ มาแอวกันนักๆนะครับที่เชียงรายในช่วงนี้ครับ
โอเคสามร้อยค่ะ น้องเขาให้นะคะสามร้อยได้นะคะ พี่วรรณารับไหมคะอ่าโอเค พี่วรรณาเดี๋ยวเราอิน inbox คุยกับหนูหลังไมค์ได้เนาะอ่า พี่อำแดงส้มค่ะ พี่อำแดงส้ม หมวกสามร้อยให้นะคะ โอเค ให้ไปสามร้อยบาท โอเค รับรับใบไหนแจ้งนะคะ เป็นหมวกสามเหลี่ยม